วันนี้เวลา 10.30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปีการศึกษา 2563 ถึง 2564 เป็นวันสุดท้ายณหอประชุมมหาวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครอำเภอเมืองสกลนครจังหวัดสกลนครโดยในวันนี้ผู้แทนพระองค์มอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีรวมจำนวน 471 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิได้ดำเนินงานตามยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่นโดยการถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีเพื่อเพิ่มศักยภาพแก่ชุมชนผ่านโครงการต่างๆเช่นโครงการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนสู่ University as Marketplace โครงการอาหารปลอดภัยสู่การสร้างรายได้ที่ยั่งยืนโครงการนวัตกรรมทางสังคมในการจัดการขยะต้นทางโดยการมีส่วนร่วมอย่างยั่งยืนโครงการส่งเสริมสุขภาวะผู้สูงอายุในชุมชนและโครงการยกระดับการเรียนรู้โรงเรียนเครือข่ายขนาดเล็กตลอดจนมุ่งพัฒนานักศึกษาผ่านกระบวนการวิศวกรสังคมและมุ่งพัฒนามหาวิทยาลัยให้เป็นแหล่งองค์ความรู้และนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นที่ยั่งยืน